พลูคาว คาวตอง อันเนี้ยเขามีสารต้านมะเร็งค่อนข้างสูง เสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายมีวิตามินซีเยอะ บำรุงสายตาได้ด้วย น้องยาช่องเกษตรพาเพลินให้มานะ เดี๋ยวเราก็จะตัดกิ่งปักชำเขาจะคล้ายๆกับพลู กิ่งเนี่ยตัดเอาทิ่มๆตัดแล้วเอาข้อลง รากเขาจะงอกตามข้อ เดี๋ยวก่อนหาเวลาก่อน อยู่ในเนี้ยตั้งหลายต้น เดี๋ยวเอาดินมาถมๆให้หน่อยนะ รากเริ่มลอยแล้ว หามาปลูกกันนะจ๊ะทุกคน หรือไปติดต่อซื้อขายที่ช่อง น้องยาเกษตรพาเพลินก็ได้ อันนี้น้องยาให้เรามา เดี๋ยวเราก็จะขยายต่อ อะไรที่มันกินแล้วดีต่อสุขภาพอ่ะ เนี่ยเอายอดไปผัด เอาใบไปผัดกินก็ได้ หามาปลูก แล้วอะไรที่ขยายพันธุ์ง่ายๆ ก็เอามาปลูก เข้าใจใช่ไหม คือสามารถตัดกิ่งปักชำทิ่ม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 ขยายง่ายๆเนี่ย ไปหามาปลูก พวกเราจะได้แบบว่า เออ ได้ดูแลสุขภาพร่างกายของเราหน่อย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหาหม่องปลูกให้นะจ๊ะ พลูคาวเนี่ย คาวตอง เฮ้ย ยังหาหม่องไม่ได้เลยหม่องเต็ม เดี๋ยวต้องไปเบียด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  ขอคืนเว้นคืนพื้นที่ หม่องนู้นหม่องนี้หน่อย วิ ผักชีไอที่โรยไว้ เออ รอดหอยทากไว้เยอะ พอสมควร นะจ๊ะ เดี๋ยวรอลุ้น อันนี้เดี๋ยวก็ต้องเอาขึ้นปกคลิป ส่วนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องทำคลิปสั้น short video ทุกสิ่งทุกอย่างทำ short video ให้หมด นะจ๊ะ วันหนึ่งบางทีอัดลงนะห้าหกช่อง <laughs> ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้นะ ให้ความรู้เราจริงๆเลย เนี่ยตัดกิ่งเหมือนเหมือนกับพลูเหมือนแบบเอ่อใบชะพลูอ่ะ เนี่ยตัดกิ่งไปทิ่ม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 ก็ติดแล้ว ผัดเอาไปผัดเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกได้ ไปแล้ว แค่นี้นะ